นี่
โถ่เว้ยเฮียอีกละ
พี่เล็กฉันบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าให้ใส่อันนี้
เอา
ใครไปรู้เรา
เอาไปบอส
พี่เล็ก แต่ทำไมอีบอร์ดนี่มันได้ทุกรอบเลยอะ
หรือว่ามันเก่งจริงวะ
งั้นครั้งหน้าเราลองใส่ตามมันดูไหม
อืม
มามามา รอบต่อไปนะนี่นะไม่มีนะ เย่ ตาที่สองเริ่มแล้วนะครับสามสองหนึ่งไปครับ <laughs> มา เริ่มใส่เลยเลือกเอาเลยว่าอันไหน
อันนี้แหละ สองร้อยก็พอแล้ว
โอเค เอานี่
เปิดนะ <laughs> ไอ้น้อยดวงไม่ดีจริงๆเลยว่ะ
ถูกสักทีวะ
มามามา อืมเฮ้ย
เฮ้ยได้จริงด้วย
อะไรวะ สองร้อยใช่ไหมคุณเนี่ย เอา ไป อะไรวะ
พี่เล็ก รอบนี้นะเราใส่ตามมันเยอะๆเลย
โอเค
รอบนี้ไม่พลาดแน่ยังไงเลือกไม่ถูกกันหรอกมา ไปนะฮึบปึ๊บ
นี่นะ
เปิดแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
อะไรวะ
รวยแล้วผัวขา
จับตาดู ฮึบ ไม่เจอหรอกยังไงก็หาไม่เจอมา <laughs> เอาสิ
ใส่หมดเลย
ใส่ตามเลยนะ
รอบเนี้ยใส่หมดเลย
โอเคใส่หมดเลย
น้องไม่ลงเหรอ
ไม่มีแล้วลุง
หมดตูด มามามาไม่ต้องเสียเวลาเปิดอันนี้เลยนะมีอันเดียวนะเปิดเลยนะ อืม
ได้ได้จริง
อีกแล้วเหรอวะ โอ้ย เจ๊งเจ๊งกู ไม่เหลือละ
วันนี้อยากกินอะไรนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้กินเลย
อะไรวะ
ขอบคุณนะที่รัก เร็วๆสิลุงชักช้าอยู่นั่นแหละ
เอาไปไอ้บอส โอ้ พอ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  โถ่เอ้ยบอดเพราะมึงคนเดียวเลยทำให้กูเจ๊งเนี่ย
อ้าว
วันนี้กันแบบพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้จะหมดตัวแล้วเนี่ย
เอ้า ลุงงั้นพรุ่งนี้ลุงต้องมาจริงๆนะ
นั่นสิวันนี้พวกเรายังเล่นไม่สะใจเลย
เออเออเออพรุ่งนี้มาใหม่แน่นอน เจ๊งหมดแล้วกู
เดี๋ยวก่อน เงินนี้ฉันให้
โอ๊ยไม่เอาหรอกเก็บไปใช้เถอะ
เออพี่ฉันถามอะไรหน่อยสิ ทำไมพี่เล่นเก่งขนาดนี้พี่ไม่ใส่เยอะๆเลยล่ะ
แค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว ถ้าโลภมากนะเดี๋ยวก็ซวยเอา
โถพี่เก่งแบบพี่เนี่ยนะถึงจะโลภแค่ไหนก็ไม่ซวยหรอก แล้วพรุ่งนี้พี่จะมาอีกไหมฉันจะได้ใส่ตาม
ฉันก็อยู่แถวนี้แหละ
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมาหาพี่อีกนะ แล้วถ้าเล่นได้เยอะๆเนี่ยฉันจะพาพี่ไปเที่ยวต่างประเทศเลย
จ้าจ้าฉันขอตัวนะ
แพม นี่แหละ โอกาสทองของเรา
เรากลับบ้านไปนับเงินกันเถอะ
จ้ะ Let's go เฮ้ย วันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลยเว้ย ได้กินมาตั้งหลายหมื่น
แต่ก็น่าเสียดายจังเลยนะเรากำลังได้กินเลย
เอานะเขาก็บอกแล้วไงว่าพรุ่งนี้เขาจะมาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้กินอีก
แต่พี่เล็กถ้าเราเล่นแล้วเราใส่แค่เนี้ยนะเราไม่มีวันรวยได้หรอก
แล้วจะทำยังไง
งั้นเราเอาบ้านหลังนี้ไปขายไหม แล้วถ้าเราเล่นได้เราก็เอาเงินไปซื้อบ้านหลังที่มันใหญ่กว่าเดิมไง
เฮ้ยแพม มันไม่เสี่ยงไปเหรอ
พี่จะกลัวอะไรล่ะพี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเรามีไอ้คนตาบอดนั้นทั้งคน
เออจริงด้วย จะกลัวอะไรวะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวเราเอาบ้านหลังนี้ไปขายกัน
เอ้ย
ว้าวพี่มาพอดีเลย พี่เล็กยังไม่บอกนะล่ะ
นั่นสิ
มาจะเล่นได้ยัง เริ่มมาเลย
พี่ รอพี่ตาบอดแป๊บนึง
เฮ้ยจะรอทำไมเล่าเสียเวลามาเลย
พี่เล็กถ้าเขาไม่มาเนี่ยฉันไม่เล่นด้วยนะ
พี่รู้แล้วนะพี่ก็ไม่กล้าเล่นหรอก นั่นไงมาแล้วแพมไปพามา
พี่ทางนี้เลยจ้าทางนี้เลยทางนี้เลย จ้า ตรงนี้เลย
นี่พวกเธอยังจะเล่นกันอยู่เหรอ
แน่นอนอยู่แล้วจ้าเรามีพี่ทั้งคนเราไม่กลัวเสียหรอก
ฉันไม่เก่งหรอกถ้าเสียมาฉันไม่รับผิดชอบชีวิตพวกเธอนะ
โอ้ยพี่พี่สบายใจได้เลยเพราะเราไม่โทษพี่หรอก นี่ วันนี้พวกเราเอาเงินมาเยอะเลย
เอาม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 าเริ่มเล่นได้ละเสียเวลาจริงๆ เอานะ ดูนะ ดูแก้วนี้นะครับ จับตาดูดีๆไป อ่ะ เลือกเลย
พี่อันไหนจ๊ะชี้เลยจ้ะ
อันนี้
พี่เล็กเขาบอกว่าอันนี้ใส่เลย
โอเค นี่นะ อ่ะ
เปิดแล้วนะ เฮ้ย
ได้จริงด้วย
อะไรวะ อะ
รอบเนี้ยพี่ใส่เยอะๆเลยนะ พี่เขาเนี่ยยังเก่งเหมือนเดิมเลย
อืม ได้
เอาเก็บเงินไป
เด้อ
โอ้ย เสียอีกแล้ว อ่า รอบนี้นะอยากใส่เท่าไหร่ใส่เลยให้เต็มที่เลย ฉันอยากเสียว่ะ
จัดไป
ได้
อ่าดูนะ ตุ้มตุ้มตุ้ม เอ ไป อืม <laughs> ใส่เลย
อันไหนพี่
อันนี้
พี่เล็กเขาบอกอันนี้ใส่เลย
โอเค
เฮ้ย ใส่หมดเลยสิเสียเวลาจริงๆ
โอเค
นี่
อ่ะ นี่เป็นเงินทั้งหมดของเราเลย
เงยน้อง ใส่เยอะขนาดนี้เหรอ แน่ใจนะเว้ยว่าจะถูก ถ้าไม่ถูกอย่าเสียใจทีหลังนะ
แน่ใจสิ พี่เปิดเลย
ได้งั้นเปิดนะ เฮ้ยโอ้เจ้าได้หมดเลยเว้ย อันนี้เขาเรียกว่ากินเรียบก็โถเธอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เป็นเป็นไปได้ไงวะ
ใช่ เป็นไปได้ไงอะ
เฮ้ยบอลมึงชี้ยังไงวะฮะพวกกูเสียหมดแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ แกก็รู้อะว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของฉันแล้วแกจะมาชี้มั่วๆแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยน้อง จะไปโทษเขาได้ยังไงพวกน้องตามเขาเองไม่ใช่เหรอ มันไม่มีใครชนะไปตลอดหรอกนะ
มันต้องแกล้งกูแน่ๆฮะมึงบอกมาเลยนะมึงแกล้งกูใช่ไหมฮะ
ฉันบอกพวกเธอแล้ว ถ้าเสียฉันไม่รับผิดชอบ อยากมาตามฉันเอง
เอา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 ถ้าเสียกลับไปละไปไปไปคนอื่นรอเล่นอยู่
โอ๊ยโถ่ ฉันอุตส่าห์ขายบ้านขายรถมาแล้วเนี่ย โอ๊ยจะทำยังไงดีอะพี่เล็ก โอ๊ย
เฮ้ยไปดิไม่ไปฮะไป ไปดิวะ ไป ไป
โอ้ย
ที่รักนี่เก่งที่สุดเลย
เว้ยกว่าจะหลอกพวกมันได้หมดตัว
นะก็พี่บอกแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ว่าไง
ทำไมพี่ต้องเล่นเสียให้พวกมันชนะด้วย
พี่ดูสองคนแล้วนะมันเป็นคนโลภมาก ยังไงพวกนี้มันต้องหาเงินมาเล่นเยอะกว่าเดิมแน่นอน แล้วเราค่อยกินมันตอนที่มันทุ่มหมดตัว
แล้วถ้าพวกมันไม่มาล่ะ
เอ้ยเชื่อสิยังไงมันต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าเงินมันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดสิ ไปพี่หิวแล้ว
แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปเก็บข้าวเก็บของกลับกันดีกว่า
โอ้ยเงินเยอะมากไปกินชาบูกันเถอะ
ไปดิ เอาแว่นไป โอ้โหมันห่วงเงินเลยขนาดนั้นวะ
ชาบูสามวัน
ไปเลยโถเธอหวัดดี
หิว
พี่เล็ก ฉันหิวข้าวแล้วอะ พี่ไปหาข้าวให้ฉันกินหน่อยสิ
พี่จะไปหาที่ไหนล่ะ พี่ก็หิวไม่น้อยกว่าเธอหรอก
เอ้า พี่เป็นผู้ชายพี่ก็ต้องหาทางออกสิ
แพม แพมก็เป็นผู้หญิงนะ มีมือมีตีนเท่ากันถ้าไม่ใช่พ่อแพมนะเราก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอก
นี่ พี่จะมาโทษฉันแบบนี้ได้ยังไงพี่นั่นแหละที่เป็นคนโดนพานเอง
เอา ก็แพมบอกให้พี่ใส่เองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยถ้าแกไม่อยากใส่แล้วแกจะใส่ตามฉันทำไม
นี่จะเถียงทำไม เพราะแพมคนเดียวเลย
เราเลิกเถียงกันได้ละเรามาหาวิธีกันดีกว่าว่าเราจะไปหาที่นอนที่ไหนแล้วก็เอาเงินจากไหนดี
จะทำไงได้ล่ะนอกจากไปปล้นหรือไม่ก็ไปนอนวัด
พี่ว่าไงนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าไปปล้น เราก็จะได้มีเงินซื้อข้าวกินไง
นี่ความหิวมันทำให้เพี้ยนเลยไง เฮ้ยพี่ไม่เอาหรอก
โอ้ยไอ้ผัวโง่ เราก็ไปปล้นพวกมันไงเงินที่มันกินเราไป ฉันว่านะมันไม่กล้าแจ้งความหรอกเพราะเงินพวกนั้นอ่ะมันก็เล่นพนันทั้งนั้น
รถคุณสวยมากเลยนะครับ ผมขอเช็ครถหน่อย
ได้ค่ะ
เฮ้ย พวกมันสองคนรู้จักกันด้วยเหรอวะ
ที่แท้พวกมันสองคนก็มาหลอกเอาเงินเรานี่เอง แล้วอีหนังนั้นมันก็ไม่ได้ตาบอดด้วย
โอเคครับ ที่รักจ่ายเงินเลย
พี่เล็ก ยังไงพี่ก็ต้องเอาเงินเรากลับคืนมาให้ได้นะ
พี่มีแผนละ สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมมีเรื่องจะแจ้งครับ ที่สวนสาธารณะ มีคนเล่นการพนันครับ คุณตำรวจรีบมาเลยนะครับ
พี่เล็กเมื่อไหร่ตำรวจจะมาสักทีเนี่ยพวกมันจะไปแล้วน่ะ
สวัสดีครับ
นั่นไงตำรวจมาแล้ว ทีนี้แหละเป็นโอกาสของเราละ ไป
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดีได้รับแจ้งว่ามีการเล่นการพนันเกิดขึ้นที่นี่ขออนุญาตค้นรถหน่อยนะครับ
คุณตำรวจครับ อย่าไปเชื่อนะครับคนโทรก็โทรมั่วนะครับ
ยังไงผมก็ต้องขออนุญาตค้นรถก่อนนะครับ
เชิญครับ
ไม่มีจริงๆด้วยครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณตำรวจผมบอกแล้วว่าไม่มีหรอก
ใช่ค่ะ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับผมขอตัวก่อน
อุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ไปรีบกลับมาเถอะ
ไป เฮ้ยพี่ออสเงินหาย
อะไรนะ เฮ้ยหายไปไหนวะ โถ่เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ใครขโมยไปวะบอกมาดิ
โอ๊ย
อย่าให้กูเจอนะเว้ย
พอแล้วพอแล้ว ป่านี้นะพวกมันคงรู้ตัวแล้วก็โมโหกันใหญ่ละ
ทำไงได้แค่บอกให้มันมาโกงพี่ล่ะ
พี่ ต่อไปนะเราก็อย่าไปเล่นมันอีกเลย เห็นไหมเนี่ยเกือบหมดตัวแล้ว ยังดีนะที่เราได้กลับมาครึ่งนึง อย่างที่คำโบราณเขาว่ากันไว้เลย ไฟไหม้บ้านก็ยังเหลือที่แต่ติดพนันเนี่ยสิไม่ได้ที่ก็ไม่เหลือ เงินที่เสียไปครั้งนี้นะก็ถือว่าซื้อบทเรียนแล้วกัน
พี่รู้แล้ว การพนันคงไม่ได้ทำให้รวยขึ้นสินะ มีแต่โกงกัน สู้เราตั้งใจทำงานหาเงินดีกว่าอีก ไปไปหาที่นอน
พี่เล็ก